กลางกรุงเทพราชประสงค์ได้ชื่อว่านำเสนอสิ่งใหม่ๆสู่กรุงเทพมหานครเสมอพี่น้องเอ้ยอาทิซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกนะฮะและลานโบว์ลิ่งแห่งแรกรวมถึงโรงแรมที่พักอาศัยชั้นนำนะฮะการท่องเที่ยวย่านราชประสงค์ นั้นสะดวกสบายโดยมีรถไฟฟ้า BTS นะพี่น้องเนาะ สถานีชิดลมนะฮะเพื่อ มาชิมอาหารท้องถิ่นจนถึง ร้านชาและภัตตาคารระดับโลกพี่น้องเอ๋ยนะและยังสักการะ เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 8 องค์ย่านอาทิพระพรหม เอราวัณพี่น้องเอ๋ยสนุกสนานกับการช้อปปิ้งนะฮะ ครบถ้วนนี่แหละครับเป็นรถแห่นะฮะ โอ้โห เมื่อรถแห่ผ่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ต้องลองเบิ่งนะฮะความม่วนซื่นความมันนะฮะ ความ อลังการป๊าด อีกหนึ่งเวทีสุดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะสงกรานต์นี้นะฮะสงกรานต์ปี 68 ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทรัลแกรนด์นะฮะบนถนนนะฮะราชดำริพี่น้องเอ๋ยว้าว อีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่บ่าวโบ้เองอยากจะแนะนำนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ มหาสงกรานต์ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ อีกหนึ่งสถานที่ของเมืองไทย ว้าวสุดยอดพี่น้องครับคือหลายๆจุดแลนด์มาร์คที่ประเทศไทยมีการจัด เทศกาลสงกรานต์นะนี่คือจะเป็นภาคเอกชนเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบ้เองก็ถือว่าอัปเดตนะฮะเมื่อวานนี้ไปไอคอนสยามนะฮะมื้อนี้มาที่ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทาราแกรนด์นะครับพี่น้องครับ อ๋อ ใกล้หม่องใดพี่น้องเอ๋ยนะฮะสะดวกหม่องใดนะครับไปจุดนั้นเด้อนะฮะบอกกันเลยว่าสนุกนะฮะชุ่มฉ่ำ กันทุกจุดทุกแลนด์มาร์คของเมืองไทย ว้าว เอาเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะพี่น้องฝั่งลาวเฮาแรงงานลาวเฮาถ้าบ่ได้กลับบ้านนะฮะช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็ถือว่ามาที่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะถูกใจแน่นอนถูกใจแน่นอนนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทาราแกรนด์นะฮะจะมีรถแห่นำเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับเอ้ยนะฮะถูกใจนะฮะสายแดนนะฮะ คือประเทศไทยนะฮะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะฮะถ้าพี่น้องบ้านเฮาอยากเห็นความอลังการมาเด้อนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่ จะได้เห็นเนี่ยถึงความอลังการเนาะพี่น้องนอกจากหลายๆจุดของกรุงเทพแล้วเนาะ โอ้โหเห็นตึกก็ ตื่นตาตื่นใจแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่นะฮะจะมี รายละเอียดและก็มีระเบียบของการเข้าร่วมสนุกนะฮะ นี่เลยครับเป็นรถแห่นะฮะ โอ้โห เมื่อรถแห่ผ่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะการต้องลองเบิ่งนะฮะความม่วนซื่นความมันนะฮะ ความ อลังการป๊าด จากฝั่งนี้หน้าห้างนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ และก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้อ๋อ สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะแค่เห็นพื้นที่และก็การเตรียมงานบอกได้เลยว่า <laughs> อยากมาอยากมาเนาะ ส่วนหมู่นะฮะส่วนเพื่อนนะฮะส่วนแฟนนะฮะ มาร่วมงานนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสงกรานต์นี้ ประเทศไทยจัดได้อย่างยิ่งใหญ่แน่นอน จะมีอ่างน้ำจำลองด้วยพี่น้องเอ๋ย ที่จริงนะครับมื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าตั้งใจมากเพื่ออยากจะ นำเสนอนะครับแลนด์มาร์ค เที่ยวสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะสุดยอด สุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์นะขอบอก จอ LED ขนาดใหญ่ มองลงไปด้านล่างก็จะเห็น ถนนเนี่ย ราชดำริ อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำริสาขาใหญ่ ส่วนด้านล่างก็จะมองเห็นสกายวอล์ก แล้วก็จะเห็นบันไดเลื่อนกลางแจ้งนะฮะที่ตากแดดตากฝน ทนร้อนทนหนาว รถเมล์นะฮะสาธารณะเดินทางสะดวกสบาย ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ นี่ขนาดตู้ไฟฟ้านะท่านผู้ชมครับเพิ่นยังโฆษณาเนี่ยต้มยำกุ้งนะฮะอาหารของประเทศไทยเนาะเชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะมักนะฮะอาหารนี้ขึ้นชื่อดังไกลไปทั่วโลกนะครับ ช่วงกลางเว็นนะฮะก็จะเป็นอีกวิววิวหนึ่งนะฮะ ส่วนกลางคืนก็จะเป็นอีกวิววิวหนึ่งของความงามสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ บ่าวโบ้เองก็จะทำการขึ้นนะฮะ นี่แหละคือความสะดวกสบายของเมืองไทยนะ ขึ้นสะพานลอยก็ยังขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะ โดยที่บ่ต้องย่างขึ้นให้เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห วันที่ 11 เมษายนนะฮะ 2568 ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็หน้าบิ๊กซีราชดำรินะครับ มาอัปเดตความยิ่งใหญ่นะครับของเวทีงานสงกรานต์ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกประตูน้ำเนี่ย ย่านค้าส่งนะครับ ประตูน้ำที่รู้จักคนไทยนะและชาวต่างชาติ หนึ่งในย่านการค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมและมีชีวิตชีวาตลอดทั้งวัน โอ้โห ร้านค้าเพิ่นจะเปิดตั้งแต่ตี 5 เด้อพี่น้องจนถึง 2 ทุ่มนะครับ นี่เลย มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่อลังการขนาดเลยนะท่านผู้ชมนะ มองไปฝั่งนี้ ปาดโธ่ แล้วก็จะเห็นบันไดเลื่อนนะ หนึ่งในสถานที่ที่บ่าวโบ้เองมาแนะนำแล้วก็มารีวิวตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บันไดเลื่อนกลางแจ้ง และสกายวอล์กที่ทอดยาวไปจนถึง BTS นะฮะ ตรงด้านหน้าของบ่าวโบ้จะเป็นแยกราชประสงค์นะครับ เป็นศูนย์กลางกรุงเทพมหานครนะ กว่า 50 ปีที่ย่านราชประสงค์นะฮะ ได้รับการกล่าวขานให้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ไลฟ์สไตล์ชั้นนำใจกลางกรุงเทพ ราชประสงค์ได้ชื่อว่านำเสนอสิ่งใหม่ๆ สู่กรุงเทพมหานครเสมอพี่น้องเอ้ย อาทิซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกนะฮะ และก็ลานโบว์ลิ่งแห่งแรก รวมถึงโรงแรมที่พักอาศัยชั้นนำนะฮะ การท่องเที่ยวย่านราชประสงค์ นั้นสะดวกสบายโดยมีรถไฟฟ้า BTS นะพี่น้องเนาะ สถานีชิดลมนะฮะเพื่อ มาชิมอาหารท้องถิ่นจนถึง ร้านชาและภัตตาคารระดับโลกพี่น้องเอ๋ยนะและยังสักการะ เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 8 องค์ย่านอาทิพระพรหม เอราวัณพี่น้องเอ๋ยสนุกสนานกับการช้อปปิ้งนะฮะ ครบถ้วนนะฮะพี่น้องบ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้มาหลายๆเทื่อหลายๆครั้งนะก็ ตื่นตาตื่นใจณจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะจากมุมนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่า จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางไปต่อที่สนามหลวงเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจะมีการ โชว์การบินโดรนแปรอักษรนะพี่น้องครับอย่างสวยงามนะฮะคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องครับท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ